สวัสดีค่ะ หลังจากที่รู้จักวิธีการเข้าไปดู พี วี ของแต่ละคนแล้วนะคะ ต่อไปก็จะอธิบายว่าทำยังไงถึงจะได้คอมมิชชั่น โอเคนะคะ ของคอมมิชชั่นนะคะ เริ่มงี้เลยดีกว่า ถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกแล้วนะคะ แต่ยังไม่เข้าใจแผนการตลาดไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณเริ่มใช้สินค้าแล้ว คุณเริ่มสะสมคะแนนส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าคะแนนส่วนตัว หมื่น พี วี ขึ้นไป หมื่น คะแนนขึ้นไปนะคะ สามารถมีสิทธิ์รับคอมมิชชั่นได้ แต่คุณจะต้องมีฐานผู้บริโภค เริ่มหาสมาชิก แล้วก็แนะนำสินค้าเริ่มสะสมคะแนนนะคะ ก่อนอื่นเลย ขอแนะนำให้มี Personal พี วี ที่ สามแสน พี วี นะคะ ตัวนี้ เพราะว่า เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดมี หมื่น พี วี Commission จะได้ไม่เต็ม หกสิบ แต่ถ้าเกิดมี สามแสน พี วี นะคะ จุดที่จะต้องมองก็คือ คุณจะต้องมีซ้ายและขวานะคะ ทีมข้างซ้ายข้างขวาจะต้องมีคะแนนสะสมที่ สามแสน พี วี คุณจะได้ plus or minus หกสิบ เหรียญนะคะ อันนี้ของ ยู เอส เอ นะคะ ฉะนั้นแนะนำให้มี personal พี วี ที่ สามแสน นะคะ ถ้าเกิดตรงนี้มีแค่ ถ้าตรงนี้ไม่มี สามแสน นะคะ แต่ว่าซ้ายมี สามแสน ขวามี สามแสน นะคะ คุณจะได้ plus or minus ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะคะ ซึ่งก็แก้วถือว่ามันก็ดีนะคะ แต่ว่าคะแนนทีมมันต้องได้ สามแสน ข้างละ สามแสน แต่ถ้าเรามี สามแสน คะแนนเราก็จะได้ หกสิบ เหรียญ คือได้เงินมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเบสิกนะคะสำหรับคนที่กำลังเรียน Atomy Binary System อยู่นะคะ อันดับแรกเลยสะสมคะแนนให้ได้ สามแสน คะแนนก่อนคะแนนส่วนตัวนะคะ แล้วค่อยเริ่มแนะนำสมาชิกคนอื่นให้มาจอยธุรกิจของคุณนะคะ แล้วคุณจะเริ่มสร้างข้างซ้ายและข้างขวาให้ได้คะแนนเหมือนกันคนละ สามแสน คะแนนสองข้างนี้ไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ ตัวของคุณก็เช่นกันไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ ของ Atomy ไม่มีกำหนดระยะเวลาว่าจะต้องทำให้ได้ สามแสน ภายในหนึ่งเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์หรือทุกสองอาทิตย์ไม่มีค่ะ บริษัทนี้ไม่บังคับให้คุณซื้อของนะคะ เมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณตามตามสะดวกของสมาชิก อันนี้เป็นแผนการตลาดเบสิกนะคะ โอเค ใครที่ได้ สามแสน คะแนนแล้วแต่ยังไปไม่ไม่ถูกว่าจะควรทำยังไงติดต่อแก้วได้ หรือว่าติดต่อเพื่อนคนที่เขาเขาแนะนำให้คุณรู้จักกับ Atomy นะคะ จะได้ช่วยกันกระจายรายได้สร้างรายได้ด้วยกัน ขอบคุณค่ะ